กาเมจรูเป คิริสิกรตเตจันดลิเควิมาเนทีเปละเทจัคเมตรุวนังกาเน เกหวะทุมิเกเตภุมมาจยันตุเตวาจลานทลวิสเมยัคขคันทปนาการติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโว เม สุรนันตุ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
สามก้าน
น้องๆจะล้างมือนะคะ
ล้างมือก่อนนะฮะกับ
โอ้โห
โอ
อ้ยู่ที่จมูกแล้วล่ะค่ะตอนนี้โอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออธิษฐาน อยู่ที่จมูกแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะเลือกก้านมะยมจะต้องล้างมือในน้ำขมิ้นส้มป่อย
เพื่อเป็นการชะล้างและก็เป็นความ ตั้งสมาธิตั้งจิตอธิษฐานที่มั่นคง ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรด เลือก น้องๆผู้เข้าประกวดดังใจหมายทุกประการ
น้องๆจะหยิบขึ้นมาสามก้านนะคะ ล้างมือเพื่อชะล้าง ด้วยน้ำขมิ้นส้มป่อย ก่อนที่จะเลือกก้านมะยม แล้วก็ถือไว้ก่อนนะคะถือไว้ก่อนอย่าเพิ่งเปิดนะคะ เพราะต้องบอกว่าระหว่างที่ทำพิธีเสี่ยงทายทุกท่านค่ะแหงนดูท้องฟ้าพระจันทร์เต็มดวงสวย
ใช่แล้วครับ
มากๆนะคะโอ้โห
เรียกได้ว่า บรรยากาศด้านบนเวทีผมอยากจะบอกให้กับทุกท่านได้รู้ถึงความรู้สึกครับ มันช่างเป็นความตื่นเต้น และเป็นพิธีการที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นมนต์ขลัง และเป็นมนต์เสน่ห์อย่างยิ่งกับเวทีการประกวดหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายสามคนจะได้เสี่ยงหยิบก้านมะยมและตอนนี้ น้องเอมมี่และน้องก้องครับ กำลังเสี่ยงหยิบก้านมะยมขึ้นมาจำนวนสามก้าน
หากว่าครบสามก้านแล้วกลับมายืนที่เดิมได้เลยนะคะ
กลับมาประจำที่เดิมเลยนะครับ
อย่าเพิ่งเปิดนะคะ
โอ้โห ในระหว่างที่น้องๆกำลังเลือกก้านมะยมพี่ปูครับ
ตื่นเต้นเนาะ
น้องๆใช้สมาธิใช้ความรู้สึก
ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างที่นับถือ
เอาแล้วครับ
วันนี้ จะมาอยู่ที่นี่นะคะ
และบัดนี้ผู้เข้าประกวดเทพธิดาสลุงหลวงน้องเอมมี่และน้องก้องได้เสี่ยงทายหยิบก้านมะยมครบจำนวนสามก้านเรียบร้อยขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
และคู่ต่อไปที่จะเสี่ยงทายก้านมะยมนะคะ
สลุงหลวงหมายเลขยี่สิบเจ็ดน้องอัครวิทย์ด้วงพริมน้องบีมเชิญครับ
น้องๆใช้สมาธินะคะ รวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างที่ตัวเองและครอบครัวนับถือได้ดลบันดาลให้สมใจหวังในวันนี้ค่ะ
นี่เป็นพิธีเสี่ยงทาย
ล้างมือในขมิ้นส้มปล่อยก่อนนะคะ
ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ อย่างที่เราได้นำเรียนถึง ความเป็นมาของพิธีเสี่ยงทายในการหยิบก้านมะยมนะครับ หากจะต้องเป็นเลขคู่ต้องเป็นเลขคู่ให้ได้มากที่สุด
น้อง
ซึ่งก้านมะยมแต่ละก้านนั้นจะมีหมายเลข ติดอยู่ หนึ่งก้าน อยู่หนึ่งหมายเลข หมายความว่าหนึ่งก้านมะยมนั้นจะมีหมายเลขติดอยู่แต่ยังไม่มีใครทราบครับเดี๋ยวเราจะได้มาเปิดพร้อมกัน ลุ้นว่าให้น้องๆได้หมายเลขคู่ครบทั้งสามก้านและตอนนี้ โอ้โหบีมครับ
น้องบีม
น้องบีมเอาใจช่วยบีมหน่อยโอ้โห
กำลัง ใช้สมาธิอยู่นะคะ หลังจากนั้นกลับมายืนที่เดิมได้เลยค่ะหมายเลขหกสิบเอ็ดมายืนต่อหมายเลขหกได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นจะเหลือคู่สุดท้ายก็คือหมายเลขหกสิบห้านางสาวตั้งอธิษฐานทูลทองเพชรน้องภูพิงก็จะ น้องๆจะใช้สมาธิตั้งอธิษฐานจิตขอให้เทพยดาฟ้าดิน เทวดาที่อารักษ์ปกปักเมืองลำปางของเราได้ดลบันดาลใจให้เลือก เขาทั้งสอง หรือใครก็ได้ที่จะถูกเลือกในวันนี้นะคะต้องบอกว่าเรามาเอาใจช่วยกันว่าใครจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวลำปางให้ดำรงตำแหน่งเทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงค่ะ
และบัดนี้ครับ ผู้เข้าประกวดเทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงคู่ที่สาม กำลังเสี่ยงหยิบก้านมะยมขึ้นมาจำนวนสามก้าน เมื่อชีลอซูและ
น้องเอ็ม
น้องภูพิงนะฮะ
อ่า ภูพิงนะคะ
เสี่ยงหยิบก้านมะยมครบแล้วเชิญน้องทั้งสองกลับประจำที่ ตอนนี้ภูพิงยังเหลืออีกหนึ่งก้านและหยิบมาเป็นที่เรียบร้อย
โอ้ขอกำลังใจหน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับ
โหเรียบร้อยตำแหน่งมงลงเลยค่ะแต่ถ้าสองก็ต้องมาลุ้นว่าอีกคนจะได้สองหรือไม่นะคะมา
และก้านมะยมก้านแรกของน้องเอมมี่ทุกท่านครับ น้องเอมมี่จับได้เลข เลข เลขสองคือเลขคู่คร
หันึ่งคะแนนอ่าต่อไปค่ะส่งให้กับทีมงานของเราแกะได้เลยค่ะเลขคู่เลขแรกไปแล้วหนึ่งคะแนนแล้วค่ะโอ้โหลุ้นเนาะเงียบหมดเลยนะคะข้างล่างนี่เงียบหมดเลย
บ โอ้โห เอมี่ ได้หนึ่งคะแนนแล้วครับ
ค่ะหนึ่งคะแนนแล้วเป็นเลขคู่และเลขต่อไปค่ะของน้องเอมี่จะเป็นเลข เลขอะไรดีคะ และเลขที่สอง ของน้องเอมี่ได้เลข เลข เลขอะไรดีคะ เลข สี่ค่ะ
ว้าว นั่นหมายความว่าเอมมี่ได้สองคะแน
ว้าว
น
ยังนะคะอาจจะมี
ลุ้น
อ๋อถ้าอันนี้ถ้าอันนี้คือคู่อีก
โอ้โห
หมายเลข หมายเลขแปดค่ะ
ว้าว นั่นหมายความว่าเอมมี่จับได้สามก้านหมายเลขสองหมายเลขสี่และหมายเลขแปดเอมมี่ได้สามคะแน
ว้าว
น
แต่เดี๋ยวก่อน
อุ้ย
ไม่แน่นะ
ห้าร้อยหกสิบแปดน้องเอมมี่
อันนี้เราเปิดต่อไหมคะ
เปิดต่อ
<laughs> เราจะดูต่อไหมดูหน่อยเนาะดูหน่อยดูหน่อยอ่า
เปิด เปิดหน่อยครับ การที่สองของน้อง ภูพิงคือหมายเลขเก้าครับ
และการที่สามของภูพิงคือหมายเลขหนึ่งขี้หมดเลยนะคะ
ขอเสียงปรบมือกับน้องภูพิงด้วยครับมือใหม่ลูกล้างมือตั้งอธิษฐานจิตให้มั่น
โอ้ ล้างมือใหม่เอาใหม่ค่ะ
เอาใหม่ ขอให้ได้เลขที่มีค่ามากที่สุด สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นผู้ตัดสิน และเลือกน้อง ทั้งสองคน
ได้มาแล้วนะคะแต้มตัดสินค่ะ เราจะมาลุ้นพร้อมๆกันว่าตำแหน่งนี้จะเป็นของใครน้องชีหล่อสู่หนุ่มใต้
และ เหมือนกับปีที่แล้วพี่ปูครับเราจะเปิดพร้อมกัน
อ่า ใช่แล้ว เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันถือไว้ก่อนค่ะ <laughs> พี่ตื่นเต้นนะ
เอาละฮะ ตอนนี้ ครับ ดีนะ
ดิฉันยังไม่กล้าเปิดเลยค่ะตอนนี้จิบไว้อย่างนี้
โอเค
<laughs> อ่า
พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนับเลยครับ
เลข
เจ็ดครับ
สี่ค่ะว้า
นั่นหมายความว่า
ว จีลอโซ
ที่ล่อสู้ได้ตำแหน่งเทพบุตรสลุงหลวงประจำปี
โอ้โห
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
โอ้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ยินดีกับน้องก้องนะคะ สุดๆโอ้โหต้องบอกว่าจะเป็นลมน้องก้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะอ่า
เดี๋ยวขอเชิญน้องก้องครับน้องก้องอยู่ฝั่งนี้เลยลูกเชิญน้องก้องฝั่งนี้เลยนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ มาหลายปีนะ
ใช่แล้วครับ
และในที่สุดเธอก็ทำได้นะเธอก็ทำได้ ในที่สุดก็ถูกเลือกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ดำรงตำแหน่งเทพธิดาสลุงหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ขออนุญาตนะคะที่จะร่วมบันทึกภาพกันก่อนโอ้โหน้องบันทึกภาพร่วมกัน
ร่วมบันทึกภาพพร้อมกันนะครับร่วมกันกับท่าน
เรียนเชิญทางด้านของคุณกวีวุฒิชูกิจนะคะผู้บริหารอ้อมกอดเมดิคอลสหคลินิกนะคะ
ครับ
มอบทางด้านของ gift voucher นะคะเรียนเชิญค่ะ อีกสักครั้งนะคะ และลำดับต่อใจ
ลำดับต่อไปครับจะเป็นการมอบรางวัลให้กับเทพบุตรสลุงหลวงในตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสี่ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้ที่จะกรุณาให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสุวรรณีเสนีครับผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลนครลำปางครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ ท่านจะ
โอ้ยภาพบรรยากาศเหมือนปีที่แล้วเปียบเลยฮะ
ใช่แล้วนะคะ
ลุ้นระทึกกันจนวินาทีสุดท้ายและน้องก้องก็เป็นผู้ที่จับก้านมะยมได้คะแนนสูงสุดนะฮะ
ขอแสดงความยินดีด้วยเทพบุตรสลุงหลวงค่ะ
นี่แหละครับ โอ้โห
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะถูกเลือกแล้วจริงๆและหลังจากนั้นขออนุญาตนะคะให้กับเทพบุตรเทพธิดาได้บันทึกภาพร่วมกัน ด้านหน้านะคะขอเทพบุตรและเทพธิดายืนข้างกันเลยนะคะเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงค่ะแล้วก็
เรียนเชิญ ใช่แล้วครับ
รองหนึ่งนะคะก็จะยืนอ่าคนละฝั่ง เชิญเลยค่ะหมายเลขยี่สิบเจ็ดยืนข้างเลยค่ะแล้วก็โอเค ผู้ที่ได้รองหนึ่งรองสองรองสามต่อเรียงลำดับเลยค่ะโอเคค่ะ
เรียงกันเลยครับลูกอ่าใช่แล้วครับ
และหลังจากนั้น ขออนุญาตนะคะให้ ทุกท่านบนเวทีหลังจากนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้เฉพาะเทพบุตรเทพธิดาถ่ายก่อนนะคะ
ใช่แล้วครับต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับรวมถึงอินฟลูเอนเซอร์และก็หลายๆท่านที่มาร่วมบรรยากาศแล้วก็ประชาสัมพันธ์เวทีการประกวดที่ยิ่งใหญ่และก็เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์มนต์สุพรรณีฉายบุตรครับขอเรียนเชิญครับ
และหลังจากนั้นเดี๋ยวพี่ๆอาจจะถ่ายเป็นคนเป็นคู่เชิญได้เลยนะคะเรียนเชิญค่ะ
ใช่แล้วครับเรียนเชิญท่านรองประธานหอการค้าจังหวัดลำปางด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติคณะกรรมการทุกท่านได้บันทึกภาพร่วมกันนะคะ
มา
ด้านบนเวทีปิดฉากอย่างสวยงามสำหรับ
เต็มอิ่ม
เทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงประจำปี
ใช่แล้วครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ปีนี้ยังคงเสน่ห์ไว้กับการรุ้นผู้ที่จะดำรงตำแหน่งเทพบุตรและก็เทพธิดาสลุงหลวงนะครับวันพรุ่งนี้ครับสิบสองเมษายนครับเราจะมีขบวนแห่ งานบุญสลุงหลวงและขบวนแห่น้ำทิพย์ สิบสาม อำเภอ ซึ่งก็จะเริ่มตั้งขบวนที่บริเวณวัดปงสนุกนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า แล้วก็จะ
จากเคลื่อนขบวนและผ่านมาตามถนนเส้นต่างๆเราก็จะรอ
ใช่ครับ
เทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงของเรานะคะ
อ่า
ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับในส่วนของผู้ที่